อำเภอแก่งหางแมวนะคะ เดินหน้าสนองนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะ ปรับปรุงห้องน้ำสะอาดสวยงามให้ชาวบ้านใช้บริการแล้วมีความสุขนะคะ พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดตบตาคนมักง่ายที่ไม่รักษาความสะอาดค่ะ ตามที่นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มีนโยบายให้หน่วยงานราชการ แหล่งท่องเที่ยวที่มีการให้บริการห้องน้ำสาธารณะ รณรงค์รักษาความสะอาดเพื่อสร้างความประทับใจแก่ผู้ใช้บริการไม่เว้นแม้แต่อำเภอแก่งหางแมวที่อยู่ในถิ่นธุรกันดาร นายอำเภอนิวัฒน์สุภาพ ได้สนองนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ด้วยการปรับปรุงห้องน้ำของที่ว่าการอำเภออย่างสวยงามน่าใช้ ได้มาตรฐาน เอช เอ เอส และมาตรฐาน Happy Toilet ให้ชาวบ้านที่มาติดต่อราชการใช้บริการปลดทุกข์แล้วมีความสุข มีการนำไม้มาประดับตกแต่งห้องน้ำชายหญิง เพิ่มความสวยงาม มีน้ำยาล้างมือ อ่างน้ำที่มีน้ำสะอาดบริการตลอด พัดลมถ่ายเทอากาศอุปกรณ์ดับกลิ่นเพิ่มความหอม ภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เพิ่มความสุขแก่ชาวบ้านผู้ใช้บริการ ในส่วนของห้องน้ำชายมีป้ายเตือนผู้ที่ไม่รักษาความสะอาด ปัสสาวะอุจจาระเรี่ยราดสกปรก ถ้าพบว่าทำเลอะเทอะต้องเสียค่าปรับ สามสิบ บาท เตือนสุภาพบุรุษที่ใช้บริการปัสสาวะยืนให้ชิดอย่าคิดว่าแม่น เท่ดีต้องฉี่ลงโถ ส่วนห้องส้วมมีทั้งห้องปกติ ห้องผู้พิการ ผู้สูงอายุ และห้องสำหรับผู้ถ่ายหนักที่สำคัญมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในห้องน้ำชายถึงสองตัวด้วยกัน แต่นายอำเภอแก่งหางแมวแอบกระซิบมาว่าเป็นกล้องหลอก กล้องที่เสียใช้งานไม่ได้ แอบมาติดตั้งตบตาขู่ผู้ที่มักง่าย ไม่รักษาความสะอาด หรือคนที่ชอบขีดเขียนในห้องน้ำจะได้รู้สึกเกรงกลัวเท่านั้น